สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้วันที่ โอ้โห จะแรงไปไหนเนี่ย มอเตอร์ไซค์ Yamaha วาย สิบห้า นะครับผมใส่ท่อ ท่อสูตรนะฮะ สองคูณสอง สองสองสี่ สองสี่แปด นะครับ ปุ้นปุ้น แม่เสียงนี่มาแต่ไกลนะฮะ แต่ตัวรถแม่งอยู่นู่นข้างหลังนะฮะ อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจ่ายนะครับ แต่ผมมาจ่ายทุกวันอยู่แล้วนะฮะ วันไหนผมก็จ่ายนะครับ <laughs> มีค่าใช้จ่ายตลอดนะครับ พรุ่งนี้วันแม่นะครับผมอ่ะเป็นคลิปออกมาทักทาย ไม่ค่อยได้ทำคลิปมาทักทายหรือว่ามา ให้ความรู้เท่าไหร่ เพราะว่าจะอธิบายลูกค้าสมาชิกนะครับผมอธิบายสมาชิกคือผมสับสนไง อ่าทั้งลูกค้าดอกไม้นะครับ ทั้งฟุตบอลนะฮะเรียกสับไปสับมาเรียกลูกค้ามั่งเรียกสมาชิกมั่ง บางทีคุยกับสมาชิกฟุตบอลถามว่า ถามสมาชิกฟุตบอลว่า ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สงสัยถามมางงสับสน บางทีคุยกับลูกค้าร้านดอกไม้นะครับ ลูกค้าดอกไม้บอกว่าไม่ทราบว่าวันนี้สมาชิกอยากได้พวงหรีดแบบไหนครับว้าย เบลอเบลอ เบลอว่ารักแถแบบว่ารักเธอนะครับ คือสอนอยู่ในกลุ่มตลอดนะครับ ใครนะครับผมส่วนมากเลยนะครับ ไม่เข้าใจนะครับ ผมบอกเลยว่าอย่าพิมพ์ถาม เพราะว่าผมตอบไม่ค่อยถนัดผมขับรถ ไม่ขับรถใหญ่นะครับ ไม่ขับรถเก๋งก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ทางเดียวที่คุณจะ ศึกษาเพิ่มเติมมีความรู้ให้กระจ่างได้ กิงก้างมาฮะ เหมือนที่ กาเบรียลเคซุสนะครับนาบาสทำนะฮะเวลายิงประตูคู่แข่ง ฮัลโหลนะครับ ฮัลโหลคือท่าดีใจครับแต่ถ้าครึ่งโหลก็คือ อาร์เซนอลเซบีย่านะครับอ่าฟุตบอลเอมิเรตครับนะฮะ บอลลีกเปิดแล้วนะครับผม เทคนิคการคัดฟุตบอลของผมต้องบอกก่อนว่าอาศัยการดูราคาพูนะครับผมดูสถิตินะครับ ครั้งสุดท้ายที่ผมผิดพลาดไปนะครับอ่าคือประมาณวันที่สิบหรือสิบสองเนี่ยแหละของเดือนกรกฎาคมนี้แล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะร่วมเดือนแล้วที่ไม่พลาด แต่พอคะแนนรวมออกมาผมไปอยู่ท้ายๆเพราะอะไรเพราะว่าไม่วินไม่วินอ่าไม่วิน ไม่วินแรกก็ ย้ำหลัง แต่ส่วนมากจะหนักไปทางฟรีเพราะว่าฟุตบอลที่ผมให้มัน เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะมหัศจรรย์แม่งลงมาใส่กันแหลกเลยนะฮะ มันค่อนข้างที่จะมีอย่างน้อยอ่ะที่ผมมองนะสองประตูนะครับ เอาเทคนิคนี้เลยนะอ่ะเราพูดเทคนิคดีกว่าเทคนิคส่วนตัวนะครับผม ของท่านใดเป็นแบบไหน ก็ผมก็ไม่ทราบนะเพราะแต่ละคนเนี่ยในกลุ่มเนี่ย เขาจะมีเทคนิคเฉพาะตัวอ่ะอย่างพี่จอนน้องเจพี่หนิงอ่าพี่ธนัทพี่เพชรนะครับน้องตั้มน้องเอ็กซ์นี่โอ้โหน้องเอ็กซ์นี่ก็ผลงานดีจริงๆนะฮะพลาดไปหนึ่งครั้งบ้างเดือนนี้แล้วก็ อ่ะจ่าเคนนะครับผม น้องนัท อ่าพี่อ้วนโอ้โหพี่อ้วนนี่เจ้าพ่อบอลขาต่ำจริงนะยอมรับแกเลยเปิดมาก็เปิดมาก็ครึ่งควบลูกลงทุนได้เลยนะครับแล้วก็มีพี่หมีน้อยอ่า นี่ผมขาดใครไปหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้า <laughs> ขาดใครไปขอโทษด้วยนะ <laughs> อ่า ก็มีนะครับ อ่าพี่เพชรพี่เพชรนี่อ่ะใครไม่รู้นะฮะ ก็คือ พี่เพชรนี่ไปทำ TikTok อ่า TikTok ด้วยนะครับโอ้แกก็สนุกสนานเฮฮาผมบอกเลย เอฟ ซี แกนี่เยอะมากนะครับ คนกดไลค์ให้แกเนี่ยยังเยอะกว่ากดไลค์ช่อง YouTube ผมเลยเชื่อไหม <laughs> อันนี้ขนาดทุกวันนะวันละรอบสองรอบเนี่ย บางกลุ่มก็บางกลุ่มก็ยกอ่า TikTok แกไปให้เป็นบอลในกลุ่มตัวเองยกไปทั้งกะปิเลยก็มีนะ ตั้งแต่คู่แรกยันคู่สุดท้ายอ่ะ ได้ดีเพราะพี่ช่วยนะครับผม พี่เพชรนะไม่ใช่พี่ศรีนะครับ ได้ดีเพราะพี่ช่วยนะฮะ โอ้บางคนบอกเอ๊ะทำไมไม่มาทำคลิปบ่อยๆ ทำไมแบบเออแบบนานๆโผล่มาทีอะไรเงี้ย ก่อนอื่นต้องบอกกันเลยว่าผมมีงานประจำทำนะครับผมอ่างานร้านดอกไม้นะครับ Love Flower นะฮะมาหาได้นะครับอยู่ตรง หน้าวัดทองนะครับติดกับโรงพยาบาลสุขุมวิทนะฮะ แวะเวียนมาทักทายได้นะครับผมก็มีพี่น้องบางท่านก็แวะมาหาก็มีนะครับบางคนก็มาหาที่ต่างจังหวัดนะครับนครปฐมบางคนก็มาหาที่อ่า สุขุมวิทเก้าสิบสามบางจากพระโขนงนะครับผม นี่ก็มาเจอกันผู้คุยทักทายคือฟุตบอลเนี่ยผมบอกแล้วว่า หลายคนหลายท่านเนี่ย ที่ไม่รู้จักเนี่ยไม่รู้จักผมเนี่ยหรือว่าไม่รู้จักอ่ากลุ่มฟุตบอลมหาสนุกเนี่ย บางคนบางท่านไปเข้ากลุ่ม อ่าบางคนไปเสียรายเดือนอ่าเดือนละสี่ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าร้อยอะไรเงี้ยบางคนโดนเป็นพันบางคนโดนหลอกขายฟุตบอล ตัวอะไรนะตัวละห้าร้อยมั่งตัวละพันมั่งตัวละสองหมื่นมั่งบอลอะไรแบบทีเด็ดถ้าอาจจะซื้อนะครับมีทั้งรายวันรายเดือนนะครับบางคนก็มีอะไรไอ้ทุเรียนอ่ะไอ้แบมบี้นู่นนี่นั่นโอ้โหทีเด็ดจ่าฝูงนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่แบบ โอ้โหหลอกเราอ่ะรู้สึกคุณหลอกอ่ะ อย่างเช่นกลุ่มฟุตบอลทั่วไปอ่ะ อ่ะเดี๋ยวออกทะเลไปก่อนกลุ่มฟุตบอลทั่วไปเงี้ยคุณเข้าไปเงี้ย อ่ะบังคับสมัครเว็บไซต์พอเล่นเอาเงินเข้าไปปุ๊บอ่ะเอาเงินเข้าไปห้าพันเล่นเล่นได้กำไรอ่ะพันหนึ่งห้าร้อยอยากจะถอนถอนไม่ได้เพราะว่าอะไรต้องทำยอด turn ไอ้มินบอกว่าต้องทำยอด turn คือไอ้พวกเว็บแบบเนี้ยหรือกลุ่มฟุตบอลเนี้ยผมบอกเลยว่าแม่ง เหี้ยเออ ด่าบ่อยๆจะโดนแบนหรือเปล่าไม่รู้ไม่เป็นไรโดนแบนก็ตัวใครตัวมันนะครับผมก็ยังอยู่ในกลุ่มเสมอนะฮะ คือเราเป็นเราเป็นคนผมเป็นคนที่แบบเฮ้ย เป็นคนที่แบบเราต้องการความชัดเจนในการลงทุนเราต้องการความจริงใจจาก คนที่เขาสอนเราแต่ มันหายากไง สุดท้ายแล้วเรามาเจอกันอยู่ในกลุ่มฟุตบอลมหาสนุก ทุกท่านนะสมาชิกไม่ว่าจะเป็นผู้ให้ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเองทุกคน พยายามซึมซับศึกษาหาความรู้เทคนิคไหนที่มันฟังแล้วมันชัดเจนคุณจับแล้วคุณนำไปทดสอบนำไปลงทุนดูนะครับ ไม่อยากให้ใครโดนหลอกนะฮะอย่างเช่นเราไปดู YouTube ใครเราบอกว่า อ่า guideline นะครับ guideline อะไรเงี้ย แม่นๆนะพอเข้าไปจริงๆผมบอกเลยเละ ธุรกิจพวกนี้นะครับอยู่ได้ด้วย การรับประทานยอดเสียจากสมาชิกที่โดนบังคับใช้เว็บไซต์ ถ้าเขาไม่อยากได้กินยอดเสียคุณน่ะ เขาไม่บอกคุณหรอกว่า ต้องใช้เว็บไซต์เขาเท่านั้น อ่ะแล้วถามว่าเอ้ยกลุ่มฟุตบอลมหาสนุกเนี่ยเป็นยังไง มีเว็บไซต์ไหมมีนะครับมีมานานแล้วนะฮะ เพิ่งจะมาเริ่มให้เริ่มแจกกันเมื่อต้นปีหกสี่นะครับอ่า เริ่มเริ่มให้เมื่อต้นปีหกสี่ แจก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 ไปแจกอย่างเดียวใครใช้ไม่ใช้ไม่รู้ไม่สนใจไม่มีการตรวจ user แต่สิ่งที่คุณได้เลยคือ ฝากไวถอนไวเงินชัวร์นะครับผมโปรโมชั่น อ่าไม่ค่อยมีแต่โปรโมชั่นไม่ค่อยมีนะไอ้ทำ turn ทำอะไรไม่ค่อยมีมีแต่ว่า อาจจะมีสักเดือนละครั้งที่เขาเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมแจกของรางวัลหรือแจกเงินรางวัลอะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นไปตามข้อตกลงนะครับผมของทางอ่าเว็บที่ผมแนะนำอยู่นะฮะ บางคนไม่เข้ากลุ่มนะ ทักมาขอ เว็บอย่างเดียวก็มีแล้วเขาตอบแล้วการตอบรับเรียกว่าดีมาก ไม่ได้พูดไม่ได้คุยนานคิดถึงนะครับ วันนี้ก็มาจ่ายของนะครับเดี๋ยวก็ไปอันนี้อยู่นครปฐมเดี๋ยวไปกรุงเทพไปบางปากคลองตลาดเสร็จไปซื้อของส่งลูกค้าอ่ะเราออเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้วเราไปรับของอย่างเดียวแล้วก็อ่ะกลับไปส่งของที่สุขุมวิทกลับส่งที่ร้านที่ร้านเสร็จก็ช่วงเย็นก็ไป ไปบ้านคุณแม่นะครับผมที่ลาดกระบังนะครับผมแถว ร่มเกล้า พัฒนาชนบทสามหลังวัดลานบุญนะครับมอเตอร์เวย์เลียบมอเตอร์เวย์นะครับผม ก็ไปซื้อที่ไว้ตั้งแต่ตารางวาเอ่อตั้งแต่สี่สิบตารางวาสามแสนห้าตอนนี้สี่สิบตารางวาแม่งล่อไปเป็นล้านแล้ว อืม ตอนนี้ทางเดียวที่จะรวยนะครับไม่ใช่ ทางเดียวที่จะรวยไม่ใช่การซื้อที่แล้วขายแต่เป็นการขายที่ตัวเองอยู่ <laughs> ได้ตังค์แน่แล้วเดี๋ยวเราไปหากระต๊อบอยู่นะเราไปหาที่ที่ต่างจังหวัดนะครับตอนนี้ก็ไปซื้อสุพรรณเอาไว้นะครับสองร้อยตารางวาสุพรรณบุรีแถวตลาดอู่ทองนะฮะ ห่างจากเมเจอร์อู่ทองประมาณยี่สิบกิโลนะครับ การมาฟังคลิปผมเนี่ยมันเหมือนกับได้ฟังแบบเอ้ย เรื่องอะไรตลกตลกฮาๆเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ เอาว่าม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 า มามาเข้าฟุตบอลกันฟุตบอลนะฮะ เทคนิคฟุตบอลของโค้ชตู่ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ หนึ่งอันดับหนึ่งเปิดมาเช้ามาดูเลยหน้าเว็บ เข้าหน้าเว็บเปิดหน้าเว็บเลยแล้วเว็บที่ใช้นี่ยูฟ่าเรื่องแปดนะครับเพราะว่าต้องใช้นี้ราคามันค่อนข้างที่จะนิ่งค่อนข้างจะเสถียรนะครับผมถ้าไปเปรียบเทียบกับค่ายอื่นนะฮะ ยูฟ่าในประเทศไทยมีประมาณ ไม่ต่ำกว่าหมื่นเจ้าอ่ะ อันดับหนึ่ง ก็คือเว็บตรง อันนี้หายาก อ่ะ อันนี้มี แล้วก็มาสเตอร์ มาสเตอร์ที่ถ้าคุณไม่รู้จักเขานะ ผมบอกเลยว่า ยาก มาสเตอร์ที่ชอบปล่อยเครดิต อ่า ของผมที่รู้จักนะ ให้เครดิตอ่ะ คนละล้าน เอาเด้โอ้โห เครดิตน่ากลัว เราแม่งจะฮึกเหิมไง กูไม่มีเงินหรอกไอสัตว์แต่กูได้มาแล้วล้านหนึ่งกูเล่นแม่งเลยเล่นแหลกเลย สุดท้ายเป็นหนี้จ้ะ พอเล่นมั่วไปหมดอ่ะ บอลเต็งนี่โหเจ้านี่ชอบมากบอลเต็งนี่ระยะยาวนี่กินน้ำนี่เจ้าอ้วนเลยนะฮะ กินน้ำเราเรานี่เราคนเล่นนี่เสียน้ำนี่เราตัวแห้งเลยนะครับ บางคนก็หมดเลยก็มีนะ เพราะฉะนั้นนะ เว็บตรงดีที่สุด ส่วนมากที่ไปเจอตามหน้า Facebook ตามหน้าเพจ คือเว็บ เอเย่น คุณเคยโทรหาใครได้ไหม อืม ไม่ได้นะ ไม่มีนะ แต่คุณโทรหาผมได้ไหม โทรได้ครับ ผมมีตัวตน ผมให้คำปรึกษาได้ ให้คำปรึกษาดีแอดมินนี่ผมบอกเลยนะ อืม โทรมาได้เลยยิงก้างเวลามีปัญหา แต่ก็ไม่ค่อยมีนะครับผม อ่ะ ถ้าใครอยากได้เว็บ อ่ะ ทักมาแล้วกันนะ กรอกข้อมูลง่ายๆ เดี๋ยวผมนำไปสมัครให้แล้วผมจะส่ง ไลน์แอดมินให้ ส่งลิงก์ให้เข้าเล่น พร้อมรหัสทุกสิ่งทุกอย่างคุณไปเปลี่ยนเอง คุณได้รหัสมาแล้วคุณไปแก้ไขรหัสผ่านเองแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ เข้ามาเว้ย กลับมากลับมากลับมา ออกทะเลไปเยอะแล้ว เทคนิคการคัดฟุตบอลของผม ล็อกแล้วนะ ล็อกเป้าแล้วนะ อ่ะ ก็คือการเปรียบเทียบราคาจากหน้าเว็บไซต์ แล้วก็นำไปเปรียบเทียบราคาในแอปพลิเคชันนะครับ ในกลุ่มจะใช้แอปพลิเคชันอยู่ก็คือมี ที เอช มี เอ ไอ มี B Sport มี Go Now กาลู นะครับผม เยอะแยะไปหมด แต่ถ้าถามว่าผมเอาแบบตรงๆ ไม่โกหกเลย ผมใช้อยู่สองอย่างคือหน้าเว็บไซต์นะครับผม ยูฟ่า วินเนอร์ แปด นะครับ แล้วก็ เอ ไอ Score เวอร์ชันเก่า ถ้าเป็น iOS ดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะครับผม โอ้ผม ให้ความรู้ตั้งแต่ อายุไม่ถึง ยี่สิบ ยันอายุ เจ็ดสิบ กว่าวัยเกษียณนะครับผมสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้แน่นอน ในรูปแบบครอบครัว ในรูปแบบพี่น้องนะครับ คัดฟุตบอลจากหน้าเว็บ คือสิ่งที่ผมทำเป็นประจำอันดับหนึ่ง อันดับที่สองก็คือการดู ราคาใน เอ ไอ Score อันดับที่สามก็คือการดูสถิติ การดู การทำประตูนะครับผมในครึ่งแรกว่ามันมีผลเป็นอย่างไร ผลรวมเป็นอย่างไร ฟุตบอลผมบอกเลยว่า คุณไม่จำเป็นต้องเล่นหลายคู่นะ ถ้าคุณไม่มั่นใจนะครับผมไม่ใช่ว่าโอ้โห ใครให้อะไรมากูใส่หมด เราพยายามศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเราเอง แล้วถึงเวลาที่ถึงเวลาที่เรานำไปลงทุน ถ้าเกิดมันผิดพลาด ผิดพลาดด้วยตัวเรา โอเค เราจะ happy แต่พอไปผิดพลาดที่คนอื่น คุณจะบอกเลยว่า โอ้แม่งไอคนนี้แม่งตายแล้วว่าคนนี้แม่งตายแล้ว อย่างเงี้ย มันก็ไม่สวย นะ มันไม่ค่อยเฟี้ยวผมบอกเลย อืม เพราะฉะนั้นผมถึงบอกสมาชิกคนว่าคุณลองไปศึกษาหาแนวทางหาการวิเคราะห์ที่เป็นตัวเองให้ได้นะครับผม และเทคนิคพิเศษที่ผมใช้มาตลอดหนึ่งเดือนหลังจากที่ ผิดพลาดไปเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมเดือนที่แล้ว ก็คือการเอาจ่ายศูนย์ศูนย์ สิบแปดต่อมาช่วย ศูนย์ศูนย์ สิบแปดต่อมาช่วยมันดีไงมันดีตรงที่ว่าเจ้ามือเนี่ยเขาไม่ยอมไม่ยอมเสียแล้วจ่ายสิบแปดต่อคุณแทงพันหนึ่งคุณได้หมื่นแปดอ่ะ คุณแทงศูนย์ศูนย์อ่ะ เก้าสิบนาทีอ่ะคุณได้หมื่นแปดอ่ะคุณลงพันหนึ่งอ่ะถามว่าเจ้ามันยอมไหม ยาก พอดูความสำคัญของราคาหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งจ่ายต่ำ หนึ่งสองจ่ายต่ำหนึ่งสาม อ่าหนึ่งสองอ่าสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งจ่ายต่ำสุด เราก็รู้ว่าเฮ้ยหนึ่งหนึ่งจ่ายต่ำแล้วสองหนึ่งกับหนึ่งสองนี่เป็นยังไง นะครับก็จ่ายต่ำอีกแต่ถ้าบอลต่อจะชนะ ราคาเนี่ยแล้วสองหนึ่งจ่ายต่ำสามหนึ่งจ่ายต่ำเนี่ยโอ้โห ค่อนข้างที่ชัดเจนหนึ่งศูนย์จ่ายต่ำไหมหนึ่งศูนย์ยังหนึ่งศูนย์ยังจ่ายสูงกว่าหนึ่งหนึ่งอ่ะเอาดิ งงไหม ตรงนี้แหละมันคือความลับในเรื่องของ ราคาที่หลายคนต้องการอยากจะรู้ ซึ่งผมก็นำเทคนิคเนี้ยไปใช้ แล้วก็อธิบายลงช่อง YouTube แต่ถ้าทุกคนถามว่าอยากได้อะไรที่มันชัดเจนที่สุดมากกว่านี้ รอคลิปต่อไป ทำให้แน่นอน นะครับผมทำให้แน่นอนรอคลิปต่อไปนะครับ จะหาเวลาทำนะครับ ตอนนี้ก็ดูแล ฟุตบอลมหาสนุก วี หนึ่ง ห้าร้อยคน วี สอง ก็เปิดเมื่อ เปิดเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมเดือนเอ่อเปิดเมื่อเดือนมิถุนายนกลางเดือนมิถุนายนประมาณวันที่สิบห้านะครับผม ก็ประมาณ จะสองเดือนแล้วอ่าก็ประมาณคนนะครับผม ทุกครั้งที่ทำ YouTube อ่ะก็จะมีคนทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มเรื่อยๆนะครับผมก็จะส่งทุกอย่างข้อมูลในการวิเคราะห์หรือว่าอะไรพวกนี้ส่งไปให้เป็นเซตเดียวกันหมดเลย ส่วนที่เหลือใครไม่เข้าใจก็ค่อยกิ้งกังมาแต่ผมจะไม่ส่ง เกี่ยวกับการสมัครเว็บไซต์ไปให้ถ้าคุณไม่ขอผมจะไม่ให้นะครับผม ไม่มีการบังคับ ไม่มีการบังคับใช้เว็บไซต์นะครับผมไม่ต้องสมัครเว็บก่อนถึงเข้าได้เข้าได้เลยเพียงแค่ ทักทายมา สวัสดีครับขอเข้ากลุ่มหน่อยผมก็จะถามคุณกลับไปว่า แจ้งชื่อเล่นและอายุด้วยครับ อ่ะแล้วผมจะส่งข้อมูลพรึบไปให้เลยผมก็จะพาเข้ากลุ่ม พอคุณแจ้งชื่อเล่นและอายุมาแล้วผมจะรู้แล้วผมจะเรียกคุณพี่หรือน้องนะครับผม ผมก็จะส่งอ่าจะจะชวนเข้ากลุ่มตอนนี้เข้ากลุ่ม วี สอง นะใครเข้าได้กลุ่ม วี หนึ่ง ผมก็ดีใจด้วยเพราะในกลุ่มนี้ วี หนึ่ง นี่คึกคักสมาชิกเยอะนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะทำแค่ วี หนึ่ง กับ วี สอง แต่ วี สอง แล้วก็คงคงจะพอ พอไหมโอ้โหไป วี สาม อีกเหนื่อยนะ <laughs> วี สอง ก็เริ่มสนุกแล้วเริ่มเป็นกันหมดแล้วนะครับ ต่อไป วี สาม นี่เหนื่อยแน่นอนสมาชิกเกินพันแน่นอนนะ ยิ่งสมาชิกเยอะเราก็ยิ่งดูแลเยอะก็ต้องมาเริ่มปรับพื้นฐานสมาชิกห้อง วี สาม กันใหม่ นะครับ มันมีความสุขที่ได้ทำมันมีความสุขที่ได้ให้ความรู้นะครับผมโอ้ผมก็ไม่อยากให้ใครไปโดนหลอก ผมโดนมาแล้ว อย่าเลยน้องพี่โดนมาแล้วอย่าโดนดีกว่าประมาณนี้นะฮะ ไททศมิตรกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนท่านใด ที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มก็ทักไลน์มาได้นะครับแต่ส่งสติ๊กเกอร์อย่างนี้ไม่เอานะส่งสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ย คืออะไรครับงงครับเออชมเหรอครับอ่ะอ่ะไม่เป็นไรเยี่ยมอ่ะผมก็เยี่ยมกลับโอเคนะครับ จะเข้ากลุ่มก็บอกว่าจะเข้ากลุ่มไม่ใช่มาถึงส่งสติ๊กเกอร์ อยู่เงี้ย คันกระบาลเนี่ยอยากเข้ากลุ่มทักมาสวัสดีครับ ขอเข้ากลุ่มหน่อย บางคนมานี่เลยรู้เลยรู้ step เลยแจ้งชื่อเล่นแจ้งอายุเสร็จสรรพเลยผมรู้เลยอ่ะ ถ้าสามสิบหกถ้าสามสิบหกด้วยกันอ่ะเดี๋ยวเรียกพี่ไปนะให้เกียรติกันถ้าต่ำกว่านั้นผมเรียกน้องถ้ามากกว่านั้นผมเรียกพี่ตามนี้แล้วกันนะ แต่ถ้าเยอะๆหน่อยเดี๋ยวผมเรียกป๋านะครับผมเรียกป๋าเรียกเฮียเลยนะครับ ถ้าอยากได้เว็บไซต์อ่ะก็ add ไลน์มานะครับผมก็ ศูนย์ แปด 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 ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ไอ ดี ไลน์นะครับหรือจะโทรมาสอบถามพูดคุยก็ได้นะครับผมใจดีฮะไม่ดุแน่นอนนะครับ บินนำบินย้ำอะไรพวกนี้นะครับไม่ไม่แนะนำนะฮะ บอลเต็งนี่แหละว่าไม่แนะนำนะครับ ภาพโป๊ลามกอนาจารไม่แนะนำนะครับแต่ถ้ามีของดีอะไรอยากส่งมาในไลน์ส่วนตัว ยินดีนะครับผมตามนี้ ศาสตร์จีนนะครับผมแล้วก็สวัสดีวันแม่นะครับ ท่านใดนะครับผม มีเวลานะครับก็ไป ไหว้พ่อไหว้แม่นะครับในวันหยุดบ้างนะครับผม เชื่อผมนะฮะ ดูแลท่านให้ดี นะครับผมไม่ใช่ ซื้อ ของดีๆให้ท่านทานนะไม่ใช่ว่า ดูไม่เคยดูแลพ่อไม่เคยดูแลแม่ แล้วพอท่านตายไปเคาะลงกองกองกองนะฮะ ปลูกท่านมากินท่านกินไม่ได้ นะครับผมฝากเอาไว้นะครับ เราไม่ได้เป็นพวกบ้าการพนันนะฮะ เราเป็นพวกนักลงทุน เพราะฉะนั้นลงทุนอย่างไรให้ได้เปรียบที่สุด เราเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้านี่ค่อนข้างที่จะ เข้าท่าแล้วล่ะผมเตรียมไว้แล้วนะแต่อยู่ที่ว่าจะทำเมื่อไหร่แค่นั้นเอง โชคดีครับทุกท่านเดินทางปลอดภัยบ๊ายบายสวัสดีครับ